ศึกฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานขอนแก่น ยกทัพสู่เมืองอีสาน จังหวัดขอนแก่น อำเภอหนองสองห้อง มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงเป็นแหล่งอนุรักษ์ที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่น ชาวอำเภอหนองสองห้อง มีอาชีพหลักคือเกษตรกร โดยมีผลิตภัณฑ์สินค้าท้องถิ่นมากมาย และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์ มาร่วมความมันในศึกฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานขอนแก่น มาร่วมเชียร์ติดขอบสังเวียนกับนักชกที่เราคัดสรร สนับสนุนกีฬามวยไทยโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ คุณไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ดรวันวิวัฒน์สมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่น เขต 10 เพื่อไทย ดรรัตนาพรสมบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ท่านพงกฤษพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่น ว่าที่ร้อยตรี สุขุม ดลโสพลในอำเภอหนองสองห้อง พันตำรวจเอกทีทัศน์พงสุวรรณผู้กำกับสภ.หนองสองห้อง ควบคุมคุณภาพโดยทีมงาน PETCHYINDEE เสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในการแข่งขันมวยไทยอาชีพศึกฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานขอนแก่น